สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้มีเวลาผมก็หยิบพระดีๆ ราคาเบาๆ มานำเสนอเหมือนเช่นเคยนะครับ เหรียญที่ท่านเห็นด้านหน้านะฮะ ก็คือเหรียญหลวงปู่ ฝั้น อาจาโร รุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ ในทำเนียบ สร้างปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนครนะครับ เหรียญที่ท่านเห็นนี่ก็คือสร้างถวายโดยคุณเสงี่ยมนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญทองแดงผิวไฟนะครับ ผิวไฟลมน้ำตาลนะครับ ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้เพื่อนๆดูนะครับ เหรียญนี้นะฮะแท้แล้วก็ทันหลวงปู่แน่นอน ราคาก็ยังไม่แรงนะครับ ราคาปัจจุบันก็อยู่ที่หลักร้อยนะครับ ยังสามารถซื้อหาเก็บไว้ได้นะครับ อนาคตก็ต้องมีราคาเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ น่าใช้ เป็นการแกะบล็อกที่แบบว่าคมแล้วก็ให้รายละเอียดลงตัวมากนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ด้านหน้านี่ก็คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีคำว่าเนื้อนาบุญนะครับ พระอาจารย์ฝั้น อาจาโรนะครับ เป็นยัน อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองซูมให้ดูนะครับ พื้นเหรียญนะฮะ สังเกตพื้นเหรียญนะครับ จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มต้นจากนี้ก่อนก็ได้ครับ เวลาหยิบเหรียญมานะครับ รุ่นนี้เจอเจอเหรียญรุ่นนี้ก็สังเกตตรงนี้นะฮะ สังเกตตรงเส้นตรงคอ นี่วิ่งมาต้องบรรจบกันกับเส้นนี้นะครับ จะไม่ห่างกันห้ามห่างเด็ดขาด ถ้าห่างนี่คือ อ่า เก๊นะครับ จะไม่ได้เล่นกันรุ่นนั้น เราก็จะเล่นกันแบบนี้นะครับ เส้นเกษาคมชัดนะครับ ใบหูชัดเจนนะฮะ เส้นเสี้ยนเส้นขนแมว เส้นพื้นเหรียญเรียบตึงพวกนี้ต้องเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็เส้นเสี้ยนพวกนี้ต้องคมๆนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเส้นวิ่งนี่ครับ เวลาดูเราต้องพลิกดูนะครับ นี่ครับ ยังน่าใช้นะครับ รุ่นนี้ชอบมาก ราคาไม่แรงนะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูชัดๆอีกที เห็นไหมครับ ใบหน้า ใบหน้าหลวงปู่นะครับ ชัดเจนนะครับ ตาลึกนะครับ ขอบตาลึก เส้นหน้าผากก็ลึกชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ เส้นเกษา เห็นไหมครับ ชัดเจน สังเกตความเป็นธรรมชาตินะครับของพระเหรียญพระปั๊ม เส้นเสี้ยนเส้นขนแมวพวกนี้จะคมมากนะครับ หูเห็นไหมฮะหูยังลึก เหรียญนี้ยังไม่สึกเลยนะครับยังแบบว่าแทบไม่ได้ใช้เลย แต่เจ้าของเดิมอาจจะเก็บรักษาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็จะเห็นคราบบ้างนะครับคราบความเก่า เห็นไหมครับตรงคอเห็นไหมฮะเส้นที่บอก เหรียญนี้ดูง่ายครับเพื่อนๆ ไม่ซับซ้อน นะครับ เส้นจีวรตรงนี้เห็นไหมครับชัดเจนคมชัด เหรียญขนาดเล็กกระทัดรัดขนาดประมาณเหรียญบาทนะครับหูเหรียญก็จะประมาณนี้นะครับการเจาะ ไม่เล็กไปไม่ใหญ่เกินพอดีนะครับ นี่ฮะ สังเกตพื้นเหรียญดีๆนะครับ อ่ะแล้วเราพลิกมาดูด้านหลังนะครับด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีคำว่าเนื้อนาบุญนะครับด้านบนจะมาดูฟอนต์ตัวหนังสือกันนะครับ นี่ครับดูหูเจาะนะครับหูเจาะก็จะมี การปริ้นเป็นธรรมชาติ คอเหรียญก็จะกิ่วๆนะครับรุ่นนี้จะกิ่วๆประมาณนี้นะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เนื้อนาบุญนะฮะ เห็นไหมครับ และจุดหนึ่งนะครับที่ดูที่ผมจะดูก็จะเป็น จะมีเส้นแตกเห็นไหมครับจาก ดาววิ่งมาถึงเลขสองตรงเนี้ยต้องตะแคงดูอย่างนี้ ชัดเลยนะครับวิ่งมาคมๆตรงนี้ เห็นไหมฮะ วิ่งมาตรงเลขสองไทย นะครับ ตรงนี้ก็ใช้ดูนะครับได้ส่วนหนึ่งนะครับ เวลาเรา พระเลี่ยมมานะครับเราก็ดูตรงนี้ด้วย นี่ครับ เส้นเสี้ยนเห็นไหมครับเส้นกระเสี้ยนกระจายเต็มเหรียญเลย นี่ฮะ จดจำลักษณะไว้ดีๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับตะแคงพลิกดูนะครับ กระแสเหรียญนะครับเวลาปั๊ม เห็นไหมครับ ขอบเหรียญมันก็เป็น สันนะครับ เป็นธรรมชาติ อ่านี่คือด้านหลังนะครับเพื่อนๆด้านหลัง แล้วเวลาถ้าผมดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือด้านข้างขอบเหรียญนะก็คือเนี่ยนะครับพลิกมาด้านนี้นะฮะ นี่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 ครับ นี่นะครับ นี่ครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้ นะฮะเห็นไหมฮะใน สะท้อนไฟนิดนึงนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ นี่นี่ครับชัดแล้ว จุดนี้นะครับ จำลักษณะจุดตัดตรงนี้ดีๆนะครับ สามารถใช้ตัดสินใจได้ง่ายเลยนะครับจุดนี้สำหรับผม นี่ครับ นี่ฮะ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมสังเกตเห็นนะครับเหรียญรุ่นนี้ตรงหูเหรียญนะครับ เห็นไหมครับอ่าจะมีด้านด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้ นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ จะมีรอยลานนะครับส่วนใหญ่จะแตก บางบางเหรียญนี่จะขาดเลยแตกขาดเลยตรงจุดนี้นะครับ ถ้าเจออย่างนี้โอกาสแท้ก็แทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ดูรายละเอียดอื่นๆรวมนะครับ เห็นไหมครับลักษณะของเหรียญเนี่ย ผมสังเกตหลายๆเหรียญจะลานตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมหมุนรอบๆให้ดูนะครับขอบตัด ขอบตัดก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับ ด้านล่างนะครับ นี่ครับ คือด้านด้านนี้นะครับ นี่นะฮะ โอเคนะครับเหรียญนี้จิ๋วแต่แจ๋วนะฮะน่าเก็บน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดพระอาจารย์ฝั้นอาจาโร แท้ทันท่านแน่นอนนะครับน่าใช้พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับไม่แพ้รุ่นดังๆนะครับเรื่องพุทธคุณหลวงปู่นี่ ไม่ต้องพูดถึงเลยหายห่วงนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบ้างนะครับในการ ตัดสินใจซื้อพระนะครับ หากดูแล้วมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจจะนำพระดีๆมานำเสนอเรื่อยๆนะครับพระแบบว่าราคาไม่แรงมากนะครับ น่าเก็บน่าสะสมนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ